สวัสดีครับ ผมไทม์เล็ทสึครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปกินร้านตวงติ่มซำและโจ๊กหมูทองกันครับ เป็นร้านที่อยู่แถวเจริญกรุงครับขับรถไปไม่ยากเลย แต่หาที่จอดรถยากมาก ร้านนี้เขาว่าเป็นร้านติ่มซำที่ อร่อยที่สุดในประเทศไทยเลยครับ และผมก็ชอบโจ๊กหมูทองด้วยครับ ปกติร้านโจ๊กหมูทองจะอยู่อีกที่หนึ่งแต่เขามาเปิดอยู่ใกล้ๆร้านตวงติ่มซำคราวนี้ก็สบายเลยครับ ผมกินได้ทุกวันเลย ถ้าใครสงสัยว่าเดินทางมายังไง ร้านจะอยู่แถวๆเอเชียทีคครับ แต่เปิด Google Map search ตวงติ่มซำน่าจะง่ายกว่านะครับ ไปดูกันเลยครับ ร้านตวงติ่มซำและร้านโจ๊กหมูทองกันอยู่แถวโรสเบอรี่เป็นโรงเรียนครับ อยู่แถวเจริญกรุงครับ แล้วเดินไปทางข้างหลังผมก็จะเจอแล้วครับ เทคนิคของการมากินตวงติ่มซำ ก็คือต้องหาที่จอดรถ แล้วก็ต้องมาให้ตรงเวลาครับ เพราะว่าคนเยอะมากครับ ผมโชคดีมากที่บ้านผมอยู่แถวๆนี้ครับ ถ้ามาปกติจะไม่ค่อยได้กินหรอกครับ เพราะคนเยอะมากครับ เยอะมาก เยอะสุดๆด้วยครับ ได้ของเลยครับ ร้านโจ๊กหมูทองอยู่ข้างร้านตวงติ่มซำครับ ผมซื้อซาลาเปามากินในร้านโจ๊กด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาให้กินหรือเปล่า ขอลองนิดนึงครับ ก็มีแต่ว่าเราใกล้เหมือนแรกกับใต้คีนะคะ มาสี่คนกินสามจานครับ ตอนที่นี่กินกับปลาท้องโกะอร่อยมาก แต่นี่อยู่ในมือผมนี่ซาลาเปาครับ โจ๊กใส่พริกไทยดำยิ่งอร่อยนะครับ ข้อดีของการมากินที่ร้านคือสั่งเพิ่มได้ตลอดเวลาครับ ที่เด็ดของร้านนี้คือกุ้งใส่ปลาทั้งกล่องนี่คืออะไรครับผมยังกินอยู่เลยโจ๊กหมูทองอร่อยไม่ต้องปรุงเลยครับอาจจะเป็นโจ๊กที่อร่อยที่สุดในโลกก็ได้นะครับที่ผมเคยกินนะครับ ร้านนี้มีไข่เยี่ยวม้าด้วยนะครับไข่เยี่ยวม้าคืออะไรหรอครับมีใครรู้ไหมครับ ไข่เยี่ยวม้าก็คือไข่ชีม้าครับ <laughs> คำตอบก็คือมันเป็นไข่ปกตินั่นแหละครับถ้ามันสีดำ เอาไปหมักถ้าใครไม่เคยเห็นรูปเสิร์ชใน Google ดู ข้อดีของร้านนี้คือเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหิวเมื่อไหร่ก็กินได้ครับ พ่อผมมาจอดล้างรถ ก็เลยได้มากินร้านนี้ครับเดือนละครั้งครับ เดี๋ยวไปแจกเลยอะไรครับ นี่บินครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทครับ ร้านนี้มีอาหารหลากหลายมากเลยครับ เด็กๆก็มากินได้ครับ กินแล้วอร่อยมากเลย และที่ทุกคนได้ดูไปคือการรีวิวร้านตวงติ่มซำและโจ๊กหมูทองครับ แต่ว่าไป ร้านตวงติ่มซำนี่ก็ใช้ได้นะ แต่ร้านโจ๊กหมูทองนี่อร่อยจริงๆครับ โปรดติดตามช่องทางและสื่อในวันไหน ก็ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไม่งั้นถ้ามีคลิปใหม่มาแล้วมันไม่แจ้งเตือน คุณไม่รู้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณชอบก็กดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนนะครับสวัสดีครับ